เกิดเหตุสลดหนุ่มก่อสร้างได้ลงน้ำจับหาปลาเป็นลมจมน้ำดับค่ะ
เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ พันตำรวจโทชูเกียรติเพชรแท้ รองผู้กำกับการสอบสวนร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งมีคนจมน้ำเสียชีวิต บริเวณใต้สะพานฝั่งตรงข้ามชุมชนหนองคางเขตเทศบาลเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรี จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยกู้ภัยสว่างสรรเพชร ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณใต้สะพาน ข้ามถนนเพชรเกษมขาล่องใต้อำเภอชะอำ พบร่างชายหนึ่งรายในสภาพสวมเสื้อยืดสีเหลือง กางเกงยีนขายาว คนงานรับเหมาก่อสร้าง จมอยู่ในน้ำ กู้ภัยได้ช่วยนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากน้ำ ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายบดินทร์ผากุล อายุ สามสิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ หมู่ ห้า จังหวัดหนองคาย อาชีพคนงานก่อสร้าง ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรองเท้าหนึ่งคู่ ตะข่ายดักปลาสองปาก ของผู้เสียชีวิตวางอยู่ในที่เกิดเหตุ ไม่พบร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด นายณัฐวุฒิปีสายอ้อ อายุ สามสิบเจ็ด ปี ชาวบ้านอำเภอหัวหิน เพื่อนของคนงานผู้เสียชีวิตที่มาตกปลาด้วยกันเล่าว่า ช่วงโควิดไม่ค่อยมีงาน จึงชวนกันมาหาปลาเลี้ยงครอบครัว ก่อนเกิดเหตุตนและผู้เสียชีวิตนั่งตกปลาอยู่ด้วยกัน จากนั้นผู้เสียชีวิตได้ลุกขึ้นไปหยิบตะข่ายดักปลาและลงไปในคลองว่ายน้ำมาตรงจุดเกิดเหตุ โดยใส่หน้ากากผ้าอยู่ เพื่อวางตะข่ายดักปลา ตนก็ไม่ได้เอะใจอะไร จนพักใหญ่หันมาเห็นอีกทีว่าร่างของผู้เสียชีวิตจมอยู่ในน้ำ จึงรีบเข้าไปช่วยเหลือแต่พบว่าได้เสียชีวิตลงแล้ว จึงแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดังกล่าวเบื้องต้นคาดว่าช่วงนี้อากาศร้อนจัด ผู้เสียชีวิตได้นั่งตากแดดนานเกินไป จนเป็นลมขณะกำลังว่ายน้ำลงไปหาปลาในคลอง ทำให้เกิดเหตุสลดดังกล่าวขึ้น